ตรุษจีนนี้พลอยสีจะไปเที่ยวไหนดีนะ นึกออกแล้วไปเที่ยวพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครกันดีกว่า ไปเลยเย้สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ PloysiTV อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนมาเที่ยวตรุษจีนแบบ unseen ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครค่ะ ไปไหว้พระไหว้เจ้ากันเลยดีกว่าค่ะมาตามมาเลย วันนี้นะ เรามาเที่ยวแล้วเรายังได้แบบโชคดีมากเลยมาเจอภัณฑารักษ์ชื่อดังนะคะ คุณยุทธนาวรากรทดา
จะไม่ดังได้ไงมีอยู่คนเดียวใช่ไหม
สวัสดีค่ะ
ใช่ใช่ใช่ มีอยู่คนเดียวอะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราไม่ได้มาคนเดียวค่ะ เรามากับเพื่อนเราก็คือพี่ปอนะคะ
เออเป็นเพื่อนหรือเป็นพี่เนี่ยอ๋ออ๋อ
นะคะ วันนี้เราก็อยู่ที่ไหนคะเดี๋ยวให้พี่ป๋อเล่าให้ฟังกันละกัน เพราะว่าหลายๆคนอาจจะอยู่ในกรุงเทพแต่ว่ายังไม่เคยมาเที่ยวเลยที่นี่สวยมากคือที่ไหนคะพี่ป๋อ
ที่นี่ก็คือพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร แต่ว่าตอนนี้ที่เราอยู่เนี่ยก็คือพระที่นั่งพุทไธสวรรค์นะครับพระที่นั่งพุทไธสวรรค์ก็จะเหมือนกับหอพระของวังหน้า
ค่ะ อือฮึ
เพราะก่อนที่จะมาเป็นพิพิธภัณฑ์เนี่ยในสมัยโบราณตั้งแต่ต้นกรุงรัตนโกสินทร์แล้วนะครับ ที่นี่ก็คือพระราชวังบวรสถานมงคล หรือว่าวังหน้าเป็นที่ประทับของพระมหาอุปราชนะครับ
ค่ะ อืม
ซึ่งก็เป็นตำแหน่งที่สองรองจากพระมหากษัตริย์ ในปี สองพันสามร้อยสามสิบแปด นะครับวังหน้าในรัชกาลที่หนึ่งเนี่ยท่านเป็นราชการทัพที่หัวเมืองเหนือ
ค่ะ
และท่านก็ได้ไปอัญเชิญพระพุทธสิหิงค์พระพุทธรูปสำคัญเนี่ยนะครับ จากเชียงใหม่เนี่ยมายังกรุงเทพนะครับ
ก็คือองค์ที่อยู่
ใช่อยู่ที่นะครับที่ น้องปอได้ไหว้ไปเมื่อกี้นะครับ
ค่ะด้านหลังของเรา ค่ะ พระพุทธสิหิงค์ถือเป็นพระพุทธรูปสำคัญของประเทศไทย ทุกๆปีในวันสงกรานต์ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร จะเชิญพระพุทธสิหิงค์จำลองออกมาให้ประชาชนได้รดน้ำและสักการะด้วยค่ะ คือแบบสุดยอดมากเลย แล้วมีอะไรเยอะแยะมากเลยนะคะ มีแบบจิตรกรรมที่สวยมา
จิตรกรรมที่นี่นะครับ
ก
ถ้าเกิดเป็นที่เหนือช่องหน้าต่างก็จะเป็นภาพเทพชุมนุมนะครับ ก็จะเป็นเหมือนเทวดาเนี่ยมาสักการะองค์พระพุทธสิหิงค์
ค่ะ
สำหรับที่ผนังระหว่างหน้าต่างก็จะเป็นจิตรกรรมพุทธประวัตินะครับก็เริ่ม
พุทธประวัติด้วย
ใช่เริ่มจากด้านหลังแล้วก็เวียนตามเข็มนาฬิกาแล้วก็มาจบด้านหลัง
แสดงว่าเราต้องเดินจากทางนี้
ตามเข็มถูกแล้วใช่แล้ว
แล้วเราก็ค่อยเดินตึ้ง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 
แต่ถ้าเกิดจะดูภาพจุดเริ่มต้นก็ต้องดูทางด้านท้าย อยู่ด้านข้างของประตูคู่กลาง
อ่ะ ก็คือ จุด
ใช่ครับ เริ่มต้นภาพนี้แล้วก็ตามเข็มนาฬิกาแล้วก็มาจบที่ภาพนี้
ไปเรื่อยๆ จิตรกรรมฝาผนังที่นี่นะคะ รายละเอียดเยอะมากแล้วก็สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ ใครที่มาเที่ยวพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร ก็อย่าลืมแวะมากราบพระพุทธสิหิงค์ที่พระที่นั่งพุทไธสวรรค์แล้วก็แวะเดินดูจิตรกรรม โดยดูจากฉากแรกบริเวณหลังพระประธาน เวียนตามเข็มนาฬิกาอย่างที่พวกเรากำลังเดินอยู่นี้ด้วยนะคะ
อย่างฉากนี้เนี่ยนะคะ มีฝรั่งปรากฏอยู่บนภาพแล้ว เขาเลยสันนิษฐานกันว่าน่าจะซ่อมในสมัยรัชกาลที่สี่ค่ะ ทำไมถึงคิดแบบนั้นล่ะคะ ก็เพราะว่าจิตรกรน่ะเขามักจะวาดสิ่งที่เขาเห็นในชีวิตประจำวันของเขาลงบนงานจิตรกรรม ดังนั้นการเดินดูจิตรกรรมก็เหมือนกับเราได้ดูอดีตของคนในสมัยนั้นๆด้วยค่ะ
เอาล่ะทุกคนไหว้พระเสร็จเราก็ต้องไปไหว้เจ้าแล้วตามกันมาเลย
เหรอคะไปค่ะ
ดีใจ อันนี้อาจจะมาไหว้เจ้าพ่อก่อนไหมล่ะ
อ่ะไหว้ค่ะ
เจ้าแรกที่เราจะมาไหว้ก็คือเจ้าที่ค่ะ
อันนี้คือหอแก้วศาลพระภูมิครับ เป็นศาลพระภูมิของวังหน้า
เรามาไหว้ศาล
ใช่
อ่ะศาลพระภูมิของวังหน้าเป็นยังไงคะไหนเล่าให้ฟังย่อๆนิดนึง
ย่อๆก็เป็นศาลที่พระภูมินั่นแหละ จบ
ศาลพระภูมิ
อืม
ย่อไปปะขออีกนิดนึงขออีกนิดนึง
อีกนิดนึงก็คือตามธรรมเนียมไทยเนี่ยเรามีการแบ่งแยกกันเช่นก็คือพระภูมิกับเทพารักษ์นะครับ
ค่ะ
ในผังวังหน้าในอดีตเนี่ยก็จะบอกว่าตำแหน่งตรงนี้ก็คือตำแหน่งของหอแก้วศาลพระภูมิ ก็คือเป็นเทพผู้พิทักษ์ของเจ้าของที่เดิมที่ดินนะที่มาพระภูมิก็คือเจ้าของแผ่นดินนะ
ค่ะ อืม
ใช่แยกกัน
พี่แต่ว่าเคยได้ยินเขาเรียกกันเขาตกหรือไม่ก็เขาไกรลาดอ่ะคือยังไงแก้ข่าวให้หน่อย
อ่า เขาไกรลาสเนี่ยต้องบอกก่อนว่าก็คือจริงแล้วเนี่ยไม่ใช่นะครับ เนื่องจากว่าที่นี่เป็นศาลพระภูมินะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ค่ะ
เขาไกรลาสในวังหน้าเนี่ยต้องมีที่อื่นอีก แต่ตรงไหนเนี่ยเราไม่ทราบ
ยังไม่อืม
เพราะว่าในแผนที่แผนผังเดิมมันไม่ได้บอกเอาไว้นะครับสำหรับเขาตก อันนี้เป็นคำเรียกในภายหลังนะครับ เข้าใจว่าหลังจากที่คนเริ่มไปสักการะพุทธบาทสระบุรีกันบ่อยมากขึ้นเนี่ยก็
ใช่
ใช่ไหม
ใช่แถวบ้าน
เราก็เลยอ๋อออกจากบ้านเหรอ
จ้ะ
ก็เลยทำให้คนเนี่ยต้องไปสักการะเจ้าพ่อเขาตกด้วยแล้วเมื่อกลับมาแล้วหรือคนที่ไม่มีได้โอกาสไปก็เลย
มาเรียก
ใช่
เรียกที่นี่ว่าเขาตกไปเลยไม่ใช่เขาไกรลาดไม่ใช่เขาตกแต่คือหอแก้วศาลพระภูมิ
แต่แต่เรียกเรียกเจ้าพ่อเขาตกก็เหมือนเป็นภาษาปากที่คนหลายคนรุ่นเก่าๆชอบเรียกกัน
ทำไมเราเรียกเขาตกอ่ะหรือว่าเราไปไหว้ที่พระบา
ก็เก่าแล้วอะ เก่าแล้ว
จะบอกว่าแก่เหรอคะไปที่อื่นดีกว่าค่ะ
เจ้าต่อไปที่เรากำลังจะไปไหว้ก็คือเจ้าแบบจีนนั่นเองค่ะ ตามกันมาเลย
นี่เหรอ
และเราก็มาถึงแล้วนะคะ ตรงนี้นั่นเองนะคะ ก็คือจุด unseen ไหว้ตรุษจีนของพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครใช่ไหมคะพี่โป
ใช่ครับก็คือเก๋งนุกิจราชบริหารนะครับก็
ค่ะ
จะเป็นเก๋งนะครับที่ตามประวัติก็ว่าสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่สี่นะครับในสมัยที่พระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับเป็นวังหน้าก็ดูจากชื่อจริงๆก็น่าจะเป็นที่ออกราชการของวังหน้าในอดีตด้วยเหมือนกันนะครับแต่ว่าจิตรกืรรมที่วาดอยู่เนี่ยจะวาดเรื่องราวของห้องศิลป์นะครับก็คือเป็นการสถาปนาเทพเจ้าตามพงศาวดารของจีนนะครับ
อ ม เพราะว่าเขามีเทพเจ้าจีนเขาก็เล่ยมาไหว้เจ้ากันที่นี่
ใช ก็เลยเข้าใจว่าแต่โดยโดยโครงสร้างอาคารเองเนี่ยไม่น่าจะเป็นพระที่นั่งที่เป็นที่ประทับทำทำงานได้หรอกนะครับ
เพราะมันก็เล็กเนาะ
ใช่ก็เข้าใจว่าน่าจะเป็นศาลเจ้ามาก่อนนั่นแหละแล้วตอนหลังอาจจะมีการปรับการใช้งานหรือยังไงอันนี้ไม่มั่นใจนะครับ
อื มค่ะงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยนะคะ
ครับผม ครับ
โอ้เข้ามาถึงด้านในแล้วสวยมากเลยค่ะ
ใช่ครับก็ถือว่าเป็นจิตรกรรมแบบจีนนะครับที่น่าสนใจที่หลายๆท่านอาจจะไม่ค่อยได้มาชมกันเท่าไหร่นะครับอย่างที่บอกแหละว่าก็จะเป็นเรื่องของการสถาปนาเทพเจ้าซึ่งจริงๆเนี่ย
อืม
เรื่องห้องศิลป์เนี่ยออกตัวตามตรงว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างซับซ้อนมากเคยไปนั่งอ่านแล้วก็ นั่งงงมากเพราะชื่อตัวละคร
อืม
สาหัสกว่าสามก๊กอีกบอกเรามาดูตัวภาพที่เราอาจจะคุ้นเคยกันมากที่สุดดีกว่า
อืม อ๋อ
ผมว่าภาพเนี้ยน่าจะคุ้นกัน
นาจา
<laughs> เห็นไหมไม่ต้องพูดเลยชี้ปุ๊บรู้เลย
นาจา นาจา
เห็นไหม นกขี่นกยุงเนี่ยเห็นไหม
ขี่นกยูงเหรอเป็นเทพเจ้าของอินเดียแล้วอะเปล่า
อืม ใช่ก็คือน่าจะผสมผสานกันนั่นแหละครับ
อ๋อ โหมีแบบเทพหลายองค์มากแล้วก็มีสัตว์ต่างๆใครที่ชอบนอนนะคะ
ใช่ ก็มาดูได้นะครับ
มาดูนอนได้เลยนอนเยอะมาก มันอืม
ทีนี้เอาเอา unseen อีกสองอันอย่าเพิ่งไปไกลอย่าเพิ่งไปไกลอ่า
อ่ะอ่ะอ่ะอย่าเพิ่งไปไกลเอากลับมาก่อนกลับมาก่อนนะคะ
จำชื่อนามของพระที่นั่งอิเอ่อ
is อะไรนะ
โทษ เก่งนุกิจราชบริหาร
โอเค
อ่าเรารู้ได้ยังไงครับเขาบอกว่า รัชกาลที่สี่เนี่ยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยไม่โปรดให้ใครเรียกนามชื่ออาคารต่างๆผิดนะครับพระองค์ท่านเนี่ยก็จึงมีการโปรดให้สลัก
ค่ะ อือฮะ
ชื่อนะครับบนแผ่นหินเลยแปะไว้ตรงนั้นเลย
ชื่อ ไหนอ่ะ
นี่ไง
โอ้
ไม่ถามว่าจะรู้ได้ไงครับว่า
unseen จริงๆเพราะว่าเกือบจะมองไม่เห็นอยู่แล้ว
ชื่อนุกิจราชบริหารเนี่ยอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับฉะนั้นเนี่ยจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้ตัวนามของพระที่นั่งองค์นี้เนี่ยยังคงอยู่มาจนปัจจุบันนี้
เราก็มีน้องตุลนะคะ
ครับสวัสดีครับ
มาด้วยอีกคนนะคะน้องตุลนี้เขาบ้าคลั่งเรื่องจีนมากค่ะอย่าใช้คำว่าชอบใช้คำว่าคลั่งนะคะเป็นไงคะเห็นมาด้วยกันแล้วเป็นไงบ้างเนี่ยเรา
ครับ ก็งดงามวิจิตรบรรจงมากนะครับแต่ละรูปภาพนะฮะ
ไม่ได้สวยอย่างเดียวงดงามวิจิตรและบรรจง
งดงามและวิจิตรและบรรจงนะครับได้รังสรรค์มาอย่าง
สุดนะ
ใช้ ทุกความสามารถในชีวิตของศิลปินท่านนั้นวาดลงไปด้วยจิตวิญญาณอันแรงกล้านะฮะ
ตกลงคนเขาจะดูหรือเขาจะกดปิดเนี่ย
ครับผม อ๋อไม่รู้ครับ
จะถามว่าสังเกตไหมฮะว่าเหนือช่องด้านบนเนี่ยมันมีรูด้วยวงรีคิดว่าคืออะไรครับ
รูนี้เหรอให้แสงและอากาศเข้าหรือเปล่าคะไม่งั้นเดี๋ยวจะชื้นแล้วก็ จิตรกรรมก็จะ พังหรือเปล่าเดาใช่ไหมเฉลย
ถูกครับใช่ คือจริงๆตรงนี้เนี่ยแต่เดิมเนี่ยเคยเป็นตำแหน่งของที่ติดผนังที่ติดกับกำแพงของเขตที่เป็นส่วนของจีนด้วยฉะนั้นพระที่นั่งองค์นี้เนี่ยแต่เดิมอะครับเขาจะอยู่ชิดกับ
อืม
ผนัง
อืมเขาก็เลยแบบทำให้ต้องม
ใช่ มีรูแบบนี้ใช่ถ้าดูจากด้านนอกเราก็จะเห็นลักษณะเนี้ยค่อนข้างชัดนะครับ
ีรูระบายอากาศ ก็คือช่างสมัยก่อนเขาก็ มีความรู้นะไม่ได้เขามาแบบ
มีมีอีกหลายอย่างเช่นหรือหรือถ้าเกิดสนใจเรื่องบานประตูเนี่ยอะ
อ่ะดูประตูประต
ปกติปกติก็ไม่เปิดให้ดูหรอกนะอย่าโดนดุเอา
ู แล้ววันนี้ไม่ปกติก็เลยเปิด เพราะว่าคนสวยมาเฮ้ย
คือจริงๆมัน ปิดได้
เฮ้ย
อ่ะ
Amazing อ่ะพี่
มันมีตัวคล้องมันมีตัวตะขอเกี่ยวข้างบนไว้
อ๋อโห
ใช่
เขาแบบคนโบราณเขาคิดฟังก์ชันมาดีมากเลยนะ
คือมันต้องปิด ใช่ฉะนั้นคือไม่งั้นมันก็โปร่งหมดสิเขาจะทำยังไงอ่ะในการปิด
อ๋ออยากจะให้มันสว่างหรือมืดหรือว่าแบบลมเข้าลมออกยังไงก็
ใช่ ใช่ครับ
เลื่อนได้เป็นเลโก้เลยคือดีมาก
กันได้
สวยอ่ะ
ในอดีตเขาบอกว่าตัวเก่งธุรกิจราชบริหารเนี่ยนะครับจะเป็นที่ห้องพักครูนะครับของหม่อมแผ้วสนิทวงศ์ครับ
ค่ะ อืมก็คือผ่านการใช้งานมาหลายรูปแบบมากเลยนะคะ
ใช่จริงๆ ถูกครับ
แล้วก็ยังอยู่มาถึงตอนนี้คิดดูว่ากี่ปีแล้วเนาะนานมาก
ก็ใช่
แล้วมีการบูรณะไปบ้างหรือยัง
เพิ่งบูรณะไปครับนี่เพิ่งบูรณะไปตามโครงการอนุรักษ์และพัฒนาพระราชวังบวรสถานมงคลหรือว่าวังหน้าก็เพิ่งบูรณะไปเรียบร้อยแล้วครับ
อื ม แล้วมีในวันตรุษจีนนะคะพิพิธภัณฑ์เรามีจัดอะไรพิเศษที่นี่ไหมคะ
ไม่มีครับ
<laughs>
ตัดด้วย
ทำงานเหมือนเดิม
จริงๆเคยเคยถามเหมือนกันนะว่าอยากจะทำไหมตรงอย่างที่ผมบอกอะว่าเรามีหมู่พระที่นั่งที่เป็นแบบฝรั่งเรื่องแบบจีนใช่ไหม
อ่ะฮะ ค่ะ
แต่พระที่นั่งที่เป็นแบบจีนเนี่ยก็ถูกรื้อลงไปในภายหลังนะครับก็หมดแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าอย่างไรก็ดีเนี่ยแต่เดิมเนี่ยเคยมีพระป้ายนะครับของพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวอยู่ด้วย
อืม โอ้ยสนใจ
นะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยองค์พระป้ายเนี่ยก็ได้อัญเชิญขึ้นไปอยู่บนพระที่นั่งอิสเรศราชานุสรณ์ที่เป็นพระที่นั่งแบบตะวันตกนะครับ
ค่ะ เราจะได้ไปดูไหมคะ
ก็ถ้าถ้าอยากไปก็ขึ้นไปได้ครับเดี๋ยวจะพาไป
โอเคงั้นเดี๋ยว
จะไปใช่ไหม
ไปสิ
อ๋อไป
งั้นเดี๋ยวเราตามไปดูที่พระป้ายดีกว่าค่ะ
ได้ครับ นะครับไป
ไหว้พระไหว้เจ้าแบบจีนกันไปแล้ว ตอนนี้เรามากราบพระป้ายของเจ้านายกันดีกว่าค่ะ
ที่นี่ก็คือพระที่นั่งอิสเรศราชานุสรณ์นะครับก็จะเป็นที่ประทับแบบตะวันตกของพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว
จริง อืม
อย่างที่ผมบอกอ่ะก็คือหลังจากที่เสด็จสวรรคตแล้วนะครับรัชกาลที่สี่เนี่ยก็โปรดให้ใช้ห้องตรงนี้ที่เราอยู่เนี่ยเดิมเคยเป็นห้องเสวยมาก่อน
ขนลุกอ่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ปรับเป็นห้องพระบรมอัฐินะครับเป็นศาลพระบรมอัฐิ ในภายหลังสมัยรัชกาลที่หกเนี่ยเมื่อเจ้านายวังหน้าอยู่น้อยพระองค์แล้วก็เลยให้อัญเชิญพระบรมอัฐิทั้งหมดเนี่ยไปอยู่ในพระบรมมหาราชวังนะครับที่นี่ก็เลยว่างลงและในภายหลังเนี่ยก็เลยมีการอัญเชิญพระป้ายแบบจีนเนี่ย
ค่ะ
นะครับมาประดิษฐานแทนก็คือบอกว่าพระป้ายองค์ใหญ่สุดนะอันนั้นเป็นป้ายเทพารักษ์นะครับไม่ใช่ป้ายดวงพระวิญญาณถ้าป้ายดวงพระวิญญาณคือองค์ตรงที่อยู่ตรงกลางพอดีเลยนะครับ
ค่ะ
จะเป็นของพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวแล้วก็พระโอรสอีกองค์หนึ่ง นะครับแต่โอรสองค์นี้ไม่ใช่กรมวิชัยชาญนะไม่ใช่วังหน้ารัชกาลที่ห้านะครับ แต่ว่าไม่ได้บอกไม่ได้ออกพระนามเอาไว้ครับผม
นอกจากจะได้ไหว้พระไหว้เจ้าแบบจีนกันแล้วนะคะ เราก็ยังมีโอกาสได้มากราบสักการะพระป้ายของเจ้านายพระองค์สำคัญ นั่นคือพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวด้วยค่ะ
แถมให้อีกที่หนึ่งแล้วกันเนาะที่นี่เราก็ไม่เคยมาเลยพี่ป๋อใช่ที่นี่คือที่ไหนอ่ะ
ได้ครับ จริงเหรอ อ่า หออนุสรณ์เจ้าพระยายมราชแก้วสิงหเสนีครับ
ค่ะ อ๋อมีความสำคัญยังไงที่เกี่ยวกับเรื่องของจีนจีนมั่งอะคะพี่
ด้านในนะครับก็จะมีเป็นบานเฟียมก็คือเป็นบานไม้เนี่ยแกะสลักเป็นภาพเล่าเรื่องเรื่องสามก๊ก
บานเฟียมก็คือเหมือนบานประตูพับๆที่เป็นไม้ๆที่เราเคยเห็นเนาะ
ใช่ ถูกต้องครับ ใช่ครับ
อ๋อก็จะมีลายสามก๊ก
ก๊กครับ อยู่ในนี้ด้วย
อืม อย่างนั้นนะคะถ้าเกิดใครที่มาแล้วเนี่ยมาดูที่เก๋งจีนแล้วนะคะ
ครับ
เลยมาอีกนิดนึงฝั่งตรงข้ามกันก็คืออาคารหลังนี้นะคะดูเป็นอาคารไทยๆแต่ด้านบนมีบานเฟียมแบบจีน
ครับ ใช่ แบบจีน ถูกครับ
แล้วก็เดินดูได้เลยค่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันเลยดีกว่านะคะ
ครับผม ไป
ใครที่อยากเห็นบานเฟียมไม้สลักภาพเล่าเรื่องสามก๊กสวยๆนะคะ เดินขึ้นมาบนอาคารชั้นสองค่ะ บานเฟียมพวกนี้นะคะ ก็จะประดับอยู่รอบอาคารเลยค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ อย่าพลาดเลยนะคะ ต้องขึ้นมาดูค่ะ เออ ต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่ภาพมันก็จะอาจจะเบลอๆนิดนึงอะค่ะ พอดีว่าเด็กที่ใช้ไปถ่ายเนี่ยก็มือสั่นๆนะคะ มือใหม่แถมไม่ได้ตังค์ด้วยค่ะ <laughs> ก็ใครอยากเห็นของสวยๆ ต้องมาดูของจริงค่ะ
มาเที่ยวพิพิธภัณฑ์ก็หนุกเหมือนกันเนาะมีอย่างอื่นด้วยใช่ไหมนอกจากไทยจีนอะไรพวกนี้แล้วอะ
อยากได้อะไรอะ
อยากได้อะไรก็อยากได้หมดเลยมีอะไรให้ดูบ้างมี <laughs> มีอะไรบ้างตกลงอยากพาดูไหม
ฝรั่งก็มีไหม ฝรั่งก็มี
หรอไหนอะตรงไหนอะ
แขกมีไหมพี่แขกมีไหมแขกมีไหม
แขกก็มี
นอกจากสถานที่ที่เราพาไปเที่ยววันนี้แล้วนะคะ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร ก็ยังมีห้องจัดแสดงอีกหลายๆห้องให้เราเข้าไปดูค่ะ แล้วแต่ว่าใครจะชอบศิลปะอะไรนะคะ ก็ตามไปดูได้ค่ะ อย่างคนที่ชอบศิลปะจีนนะคะ ก็เข้ามาแวะที่ห้องนี้ได้นะคะ เพราะว่ามีบานประตูที่ประดับภาพจิตรกรรมสวยมากๆค่ะ เป็นลวดลายมังกร แล้วก็ลายของนกนะคะ ซึ่งหาดูได้ยากมากๆค่ะ ส่วนคนที่ชอบพวกเครื่องถ้วยนะคะ เราก็มีจัดแสดงไว้เช่นเดียวกันค่ะ จะมีทั้งวิวัฒนาการของเครื่องถ้วย และมีวิธีทำให้เราได้ดูด้วยนะคะ ใครที่สงสัยก็ถามภัณฑารักษ์ประจำห้องได้ หรืออาจจะมายืนดูวิธีทำจากบนจอแบบนี้ก็ได้ด้วยค่ะ
วันนี้ก็ขอบคุณพี่ป๋อมากเลยนะคะที่พาเราเที่ยว UNSEEN ตรุษจีนที่พิพิธภัณฑ์แห่งชาติพระนครค่ะแล้วก็ให้พี่ป๋อฝากไว้หน่อยนะคะว่าพิพิธภัณฑ์ของเรานะคะเปิดปิดวันไหนอะไรยังไงค่ะ
ครับผม ครับ อา พิพิธภัณฑ์เปิดวันพุธถึงวันอาทิตย์นะครับเวลา
ค่ะ
แปดนาฬิกาสามสิบนาที จนถึงเวลา สิบหกนาฬิกา ครับผม
จันทร์อังคารปิด
ใช่ครับจันทร์อังคารปิด
แล้วถ้าเป็นวันหยุดล่ะคะหยุดนักขัตฤกษ์
ถ้าวันหยุดนักขัตฤกษ์ ถ้าตรงกับวันพุธถึงวันอาทิตย์ เราก็เปิดทำการครับ
โอ้โหทำงานกันขยันมากเลยนะคะมาเที่ยวได้ค่ะตรุษจีนมาได้ไหมคะ
อา ใช่ครับ ครับผม มาได้สิครับก็เราทำการอยู่วันศุกร์นี่
มาได้ค่ะ
อา
อัน <laughs> มาได้ <laughs> อาจารย์โอ้เดี๋ยวเราจะมาเที่ยว
<laughs> วันศุกร์อา ไปไม่ไร มาสิ ก็มาสิครับอา ใช่มาเที่ยวครับ
นะคะใครว่างๆนะคะก็มาได้นะคะเดินทางสะดวกง่ายมากเลยค่ะ
มาเที่ยว
search หาใน Google Map ได้เลยนะคะว่าพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครนะคะ
ครับ ครับ
อยู่กรุงเทพใกล้ๆแค่นี้ใกล้สนามหลวงด้วย
ครับ
มีทั้งของดีเยอะแยะมากมายให้เรามาเที่ยวดูกันค่ะ
ใช่ ครับผม
ช่อง PloysiTV วันนี้เราก็พามาดูแล้วนะคะ หรือว่าถ้าเกิดอยากจะดูที่มันเน้นๆสาระของกรมศิลปากร ก็เข้าไปที่ YouTube ช่องกรมศิลปากร หรือจะตามในแฟนเพจต่างๆของกรมเราก็ได้ค่ะ มีทุกช่องทางให้ติดตามค่ะ
ใช่ครับ
วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ
ครับผม
แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะบ๊าย
ครับสวัสดีครับ
ดูเสร็จแล้วอย่าลืมแวะมาเที่ยวที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครกันนะคะทุกคน มากันเลย